สวัสดีครับ บ่าวก่องก๋อยมา ยามกับผ่าพายามเสาร์เด้อครับเด้อ สวัสดียามเสาร์ นี่ครับบ่าวก่องก๋อยมา ยามกับผ่าพา เอ้ย ตัวนี้ลั่นลั่นบ่ถือเลยวะ มันดันไหนจังไหนเนาะเนี่ยเนาะ สงสัยมีหนูคักๆนี่ครับผม โอ้ยกับผ่าพาของบ่าวก่องก๋อย ห่ำแตกแตนเบิดห่ำ อ่ะมาอีก หลังหนึ่งครับผม ผ่านมาเนาะได้แต้มมาเนาะ ได้พอกินพออยากมาเนาะ บ้านบ่าวก่องก๋อยนี่มัน ฝนตกดีครับผม หนูก็บ่ค่อยมีดอกบ้านบ่าวก่องก๋อยนี่นี่ครับผม บ่ผ่านเลยครับผม หลังแรก เป็ดกับลัน เป็ดกับผาพาลัน โอ้ อันของหอกกระแต มันบ่มีครับผม มีกี่ดีเลย มาทั้งทีบันครับผม อ่ะพี่น้อง หากินยากบ้านบ่าวก่องก๋อยนี่ ครับผม มาแล้วครับผมอู้ขอนใหม่ ไปไต่ขอนใหม่เป็นจังไดเนาะ ผ่านมาเนาะ บ่ผ่านอีกครับผม บ่ผ่านเลยครับผม ฝนตกเปิดคืนที่ละคอมัน หากินก็ยาก <coughs> เออได้แต้มนึงครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ครับ นี่ของเขาครับผม แต้มนึงครับผม นี่ครับ แต้มนึงนะครับเด้อ พี่น้อง กับผ่าผ่าของบ่าวก่องก๋อยเบิ่งครับผม มาครับผม นุ่งสงขาวครับผม ใส่ค้อนเขาถือ แต้มนึง แต่ตัวนึงครับผม ตัวนี้ตัวเขาครับผม มันตรงตกแรงครับ <coughs> อากาศหนาวๆ ค่อยผ่านครับผม นะครับที่กอไผ่อู้หมูขึม ขึมพ้นมาอีกแล้วครับผม นะครับนี่ ครับ โอ้ยมันขึมนะครับพี่หมอ นี่นอนถึงเนาะ บางก้อยหลุดมาถึงบ่เนาะเนาะ นะครับผม ทำบางก้อยมา ใส่ในคู่ทดนะครับ ตามมาไปมา มันมืด มันเก่า เอาครับผม เรียบร้อยวะ นี่ครับกระแตครับ หมุดจอครับผม นี่ครับ หมุดจอหมุดจอ เห็นบ่ล่ะเนาะ หมุดจอหมุดจอ เบิ่งแกงนะพี่น้องเนาะ อ่ะ ทำบางควายมากเลย ให้สองแต้มครับผม เดี๋ยวนุ่งของเขาครับกระแต ทำมาควายมา หลอดกอไผ่เด้อครับลองควายหลอดกอไผ่ อืม หมดจอไหม อ่ะ ไหนจนหมดจอ น้องก่อยว่าใส่หนีนะ มันมืดครับผม โอ้ยทางหนึ่ง ครับผม มันจะแกงไปมานะครับมือมือกล่องผมมายามผู้เดียวครับผม ลูกเต่าก็บ่อยู่ มันมาในป่าไปเอาลูกเต่ามานำยุ่งหลาย ทางแหลกผาด เอามา มันผาดทางแหลก ครับผม ตัวนี้ มันแก่แห้งมือดอกต้นนี้ มาผ่านครับผม ครับ นี่ครับ หมุดจอมัน นี่ครับร้านสุดท้ายครับผม ลองถ่ายถือครับผม มาเลยเลย ค่อยไปเบิ่งเงื่อนไงครับผม ขอขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อบ่าวก่องก๋อยยามแล้วเลยครับผม ครับเอาผักพาครับผม ยามแล้วครับผมกระแตครับผม หมดจอมันครับผม ขอขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวก่องก๋อยนะครับขอบคุณครับผม